ณ หมู่บ้านริมน้ำอันเงียบสงบ อัคนีหนุ่มน้อยกำพร้าวัยสิบแปดปี อาศัยอยู่กับยายเฒ่าผู้ชรา อัคนีเป็นคนรูปร่างสูงโปร่ง ผิวคมเข้ม ดวงตาคมกริบ เต็มไปด้วยความเฉลียวฉลาด แต่ด้วยฐานะยากจน เขาจึงต้องทำงานรับจ้างสารพัดเพื่อเลี้ยงดูตนเองและยาย อัคนีมักจะใช้เวลาว่าง เดินเล่นริมแม่น้ำ ชมความงามของสายน้ำ และป่าชายเลน ที่นั่นเอง เขาได้พบกับแม่น้ำทิพย์ หญิงสาวลึกลับที่อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆริมน้ำ แม่น้ำทิพย์มีความรู้เรื่องสมุนไพรและเวทมนต์พื้นบ้าน เธอมีน้ำใจและมักจะช่วยเหลือชาวบ้านอยู่เสมอ อัคนีรู้สึกประทับใจในความเมตตาและความรู้ของเธอ วันหนึ่ง ขณะที่อัคนีกำลังหาปลาอยู่ริมน้ำ เขาได้พบกับตาเฒ่าจันทรา ชายแก่ท่าทางแปลกประหลาด สวมชุดสีดำทะมึน ดวงตามีแวววาวเจ้าเล่ห์ ตาเฒ่าจันทราเข้ามาทักทายอัคนีด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แต่แฝงไปด้วยความน่าสงสัย หนุ่มน้อย เจ้าชื่ออะไรหรือ ตาเฒ่าจันทราถาม ข้าชื่ออัคนีขอรับ อัคนีตอบด้วยความสุภาพ ข้ามีงานที่เจ้าพอจะช่วยได้ เป็นงานง่ายๆ ได้ค่าตอบแทนงาม ตาเฒ่าจันทรากล่าวต่อ ข้าต้องการให้เจ้าไปนำสิ่งของชิ้นหนึ่งออกมาจากถ้ำโบราณที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ อัคนีรู้สึกสนใจในข้อเสนอ แต่ก็สงสัยในท่าทางลึกลับของตาเฒ่าไม่ได้ สิ่งของอะไรหรือขอรับ ท่านถึงต้องให้ข้าไปนำมา เจ้าไม่ต้องรู้ เพียงแค่เข้าไปในถ้ำและนำตะเกียงเก่าๆอันหนึ่งออกมาให้ข้าเท่านั้น ตาเฒ่าจันทราตอบด้วยรอยยิ้มที่ดูไม่จริงใจนัก อัคนีลังเลแต่ด้วยความขัดสน เขาจึงตัดสินใจรับงานนั้น โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาเขาไปสู่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เขาเคยคาดคิด อัคนีเดินตามตาเฒ่าจันทราไปยังปากถ้ำโบราณที่ซ่อนตัวอยู่ในป่ารก ถ้ำแห่งนี้ดูเก่าแก่และน่ากลัว มีเถาวัลย์พันรอบปากถ้ำราวกับงูร้าย ตาเฒ่าจันทราหยุดอยู่ตรงปากถ้ำ ชี้มือเข้าไปข้างใน เจ้าจงเข้าไปในถ้ำนี้ เดินตรงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงห้องโถงใหญ่ ตรงกลางห้องจะมีแท่นหินวางอยู่ บนนั้นมีตะเกียงเก่าๆอันหนึ่ง จงหยิบตะเกียงนั้นมาให้ข้า ห้ามแตะต้องสิ่งอื่นใดในถ้ำเด็ดขาด ตาเฒ่าจันทรากำชับด้วยน้ำเสียงเข้มงวด อัคนีรู้สึกหวาดหวั่นกับบรรยากาศที่น่าขนลุกของถ้ำ แต่ด้วยความจำเป็น เขาจึงจุดคบเพลิงที่ตาเฒ่ามอบให้ และก้าวเข้าไปในความมืดมิดภายในถ้ำ ภายในถ้ำเย็นเยียบและเงียบสงัด มีเพียงเสียงหยดน้ำที่ดังเป็นระยะระยะและแสงจากคบเพลิงที่ส่องสว่างเป็นวงแคบๆ อัคนีเดินลึกเข้าไปตามทางเดินที่คดเคี้ยว เขาเห็นภาพวาดโบราณบนผนังถ้ำ เป็นรูปสัตว์ประหลาดและสัญลักษณ์แปลกๆที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ในที่สุด อัคนีก็มาถึงห้องโถงใหญ่ตามที่ตาเฒ่าจันทราบอก ตรงกลางห้องมีแท่นหินตั้งอยู่ และบนนั้นก็มีตะเกียงเก่าแก่ทำจากทองคำวางอยู่ ตะเกียงมีลวดลาย สลักเสลาอย่างงดงาม แม้จะเก่าแต่ก็ยังคงเปล่งประกาย สีทองอร่าม อัคนีรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับความงามของตะเกียง เขาค่อยๆเดินเข้าไปหยิบตะเกียงทองคำขึ้นมา ทันใดนั้นเอง เขาก็สังเกตเห็นแหวนทองคำโบราณวงหนึ่ง วางอยู่ข้างๆ ตะเกียง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น อัคนีจึงหยิบแหวนวงนั้นมาสวมไว้ที่นิ้วโดยไม่ทันคิด เมื่ออัคนีหันหลังกลับเพื่อจะออกจากถ้ำ ปากทางเข้าถ้ำก็ถูกปิดลงด้วยหินขนาดใหญ่ อัคนีตกใจมาก เขาพยายามดันหินเท่าไหร่ ก็ไม่ขยับเขยื้อน อัคนีตะโกนเรียกตาเฒ่าจันทรา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ เขาถูกขังอยู่ในถ้ำลึกลับแห่งนี้เสียแล้ว เมื่ออัคนีรู้ว่าตนเองถูกขังอยู่ในถ้ำ เขาเริ่มสำรวจรอบๆห้องโถงอย่างสิ้นหวัง เขาพยายามหาทางออก แต่ก็ไม่พบช่องทางใดๆ อากาศในถ้ำเริ่มน้อยลง ทำให้เขารู้สึกหายใจลำบาก และความกลัวเริ่มเข้าครอบงำจิตใจ ด้วยความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง อัคนีทรุดตัวลงนั่งข้างแท่นหิน เขาเผลอถูมือไปมาบนตะเกียงทองคำที่ยังคงอยู่ในมือทันใดนั้นเอง ก็เกิดกลุ่มควันสีทองพวยพุ่งพุ่งออกมาจากตะเกียง ควันค่อยๆก่อตัวเป็นร่างขนาดใหญ่ รูปร่างคล้ายยักษ์ย้าย แต่มีผิวสีทองอร่าม สวมเครื่องทรงแบบไทยโบราณ ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่อัคนี อัคนีตกใจจนแทบสิ้นสติ เขาไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้มาก่อน เจ้าเจ้าเป็นใคร อัคนีถามด้วยเสียงสั่นเครือ ร่างสีทองยิ้มกว้าง เสียงของเขาก้องกังวานไปทั่วห้องโถง ข้าคือจินนี่ ผู้รับใช้แห่งตะเกียงทองคำ ผู้ใดก็ตามที่ครอบครองตะเกียงนี้จะเป็นนายของข้า และข้าจะมอบพรวิเศษให้สามประการ ตามแต่ที่นายของข้าปรารถนา อัคนีตะลึงกับสิ่งที่ได้ยิน เขาไม่เคยเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจมาก่อน แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขานี้คือความจริง จินนี่แห่งตะเกียงทองคำ และเขามีสิทธิ์ที่จะขอพรวิเศษได้ถึงสามข้อ หลังจากตั้งสติได้ อัคนีก็เริ่มคิดอย่างรอบคอบ เขาจะขอพรวิเศษอะไรดี ที่จะช่วยให้เขาออกจากถ้ำแห่งนี้ได้ และจะใช้พรที่เหลืออย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด ถ้าเช่นนั้น ข้าขอพรข้อแรก อัคนีกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้าต้องการออกไปจากถ้ำแห่งนี้ ทันทีที่อัคนีพูดจบ ห้องโถงก็สั่นสะเทือน แสงสว่างส่องลงมาจากด้านบน เพดานถ้ำเปิดออก เผยให้เห็นท้องฟ้าสีคราม อัคนีรู้สึกเหมือนถูกยกขึ้นไปในอากาศ และในชั่วพริบตา เขาก็มายืนอยู่หน้าปากถ้ำอีกครั้ง ตาเฒ่าจันทราไม่อยู่ที่นั่นแล้ว อัคนีมองตะเกียงทองคำในมือ ด้วยความรู้สึกทึ่งและประหลาดใจ พรวิเศษเป็นจริง เขามีโอกาสอีกสองครั้ง ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล อัคนีกลับมาถึงบ้าน ด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งตื่นเต้น ดีใจ และยังคงสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ยายเฒ่าฟัง ยายเฒ่าตกใจมาก แต่ก็ดีใจที่หลานชายปลอดภัย เมื่ออัคนีมองดูตะเกียงทองคำ เขาก็เริ่มคิดถึงอนาคตของตนเอง เขาไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตที่ยากลำบากอีกต่อไป เขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น มีฐานะมั่นคง และอยากให้ยายได้อยู่สุขสบาย ข้าจะใช้พรวิเศษข้อที่สอง อัคนีตัดสินใจ ข้าปรารถนาที่จะเป็นชายหนุ่มที่มีฐานะร่ำรวย มีบ้านใหญ่โต และมีข้าทาสบริวารมากมาย ทันทีที่อัคนีขอพร จินนี่ก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับกลุ่มควันสีทอง เป็นไปตามปรารถนา นายของข้า ในชั่วพริบตา อัคนีก็พบว่าตนเองไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเก่าอีกต่อไป เขายืนอยู่หน้าคฤหาสน์หลังใหญ่โตโออา มีสวนสวยงาม และบ่าวไพร่มากมายคอยดูแลรับใช้ เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ก็เปลี่ยนเป็นชุดใหม่เนื้อดีสีทองอร่าม ยายเฒ่าก็อยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ อย่างสุขสบาย มีคนคอยดูแลปรนนิบัติ อัคนีรู้สึกเหมือนฝันไป เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดนี้ เขามีทุกสิ่งที่เคยปรารถนา แต่ในใจลึกๆเขากลับรู้สึกว่ายังมีบางสิ่งที่ขาดหายไป วันหนึ่ง ขณะที่อัคนีกำลังเดินเล่นในตลาด เขาได้พบกับดวงดาว หญิงสาวสูงศักดิ์ที่มีความงดงาม ราวกับนางฟ้า ดวงตาของเธอดำขลับเป็นประกาย จิตใจดีและมีเมตตา อัคนีตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น แต่ด้วยฐานะที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน เขาจึงไม่กล้าที่จะเข้าไปทักทาย อัคนีกลับมาที่คฤหาสน์ด้วยความรู้สึกหวั่นไหว เขาคิดถึงดวงดาวตลอดเวลา และเริ่มรู้สึกว่าความร่ำรวย เพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เขามีความสุขอย่างแท้จริง เขาปรารถนาที่จะได้ใกล้ชิดกับดวงดาว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร อัคนีครุ่นคิดถึงดวงดาวอยู่หลายวันหลายคืน เขาตัดสินใจที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับหญิงสาวที่เขารัก ในที่สุด เขาก็ตัดสินใจใช้พรวิเศษข้อสุดท้าย จินนี่ อัคนีเรียกภูตแห่งตะเกียงทองคำ ข้าปรารถนาที่จะเป็นชายหนุ่มที่มีฐานะคู่ควรกับดวงดาว ข้าต้องการเป็นเจ้าชายที่สง่างาม มีอำนาจและเป็นที่ยอมรับของทุกคน ทันทีที่อัคนีขอพร จินนี่ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เป็นไปตามปรารถนา นายของข้า ในชั่วพริบตา อัคนีก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้ง คฤหาสน์ของเขากลายเป็นพระราชวังที่ยิ่งใหญ่ตระการตา บ่าวไพร่ของเขาสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์หรูหรา เขาสวมชุดเจ้าชายที่ปักประดับด้วยทองคำและอัญมณี รูปร่างหน้าตาของเขาก็ดูสง่างามและน่าเกรงขามยิ่งขึ้น ด้วยฐานะใหม่นี้ อัคนีมั่นใจที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับดวงดาว เขาเดินทางไปยังวังหลวงด้วยขบวนที่ยิ่งใหญ่ เมื่อดวงดาวได้พบกับเจ้าชายอัคนี เธอก็รู้สึกประทับใจในความสง่างามและความมีเสน่ห์ของเขา ทั้งสองพูดคุยกันถูกคอ และความรู้สึกดีๆก็ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว อัคนีใช้เวลาอยู่กับดวงดาวมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆในเมืองหลวง ร่วมงานเลี้ยงและทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน ความรักของทั้งสองเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่อัคนีกำลังมีความสุขกับความรัก ตาเฒ่าจันทราก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เขาสวมชุดพ่อมดเต็มยศ ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธแค้น อัคนี เจ้าบังอาจขโมยตะเกียงทองคำของข้าไป ตาเฒ่าจันทราตะโกนเสียงดังกลางตลาดทำให้ผู้คนแตกตื่น อัคนีตกใจมาก เขาไม่คิดว่าตาเฒ่าจันทราจะกลับมาได้ เมื่อตาเฒ่าจันทราปรากฏตัว และกล่าวหาอัคนีกลางตลาด ผู้คนต่างตกตะลึง และเริ่มซุบซิบนินทา ดวงดาวเองก็มองอัคนีด้วยความสงสัย ท่านกล่าวหาข้าเช่นนี้ได้อย่างไร อัคนีตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่แฝงไปด้วยความกังวล ข้าไม่รู้จักท่านมาก่อน โกหก เจ้าขโมยตะเกียงทองคำของข้าไปจากถ้ำโบราณ ตาเฒ่าจันทราตวาดเสียงดัง ตะเกียงนั้นเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว แม่น้ำทิพย์ที่อยู่ในตลาดด้วย ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็รีบเข้ามา เมื่อเห็นหน้าตาเฒ่าจันทรา นางก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ ตาเฒ่าจันทรา ท่านยังมีชีวิตอยู่อีกหรือ แม่น้ำทิพย์อุทานด้วยความประหลาดใจ แม่น้ำทิพย์ เจ้าก็อยู่ที่นี่ด้วยหรือ ตาเฒ่าจันทราหันไปมองแม่น้ำทิพย์ด้วยสายตาอาฆาต เจ้าคงจะรู้ดีว่าตะเกียงทองคำนั้นเป็นของข้า แม่น้ำทิพย์ส่ายหน้า ข้าไม่รู้เรื่องตะเกียงทองคำ แต่ข้ารู้ว่าท่านเป็นนักเล่นกลอาคมที่ชั่วร้าย ท่านเคยสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมากมาย เมื่อได้ยินดังนั้น ดวงดาวก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ เธอหันไปมองอัคนีด้วยความผิดหวัง ท่าน ท่านไม่ใช่เจ้าชายจริงๆอย่างนั้นหรือ อัคนีรู้สึกจนมุม เขาตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด ข้า ข้าเป็นเพียงหนุ่มยากจนที่บังเอิญพบตะเกียงทองคำในถ้ำ ข้าขอโทษที่ไม่ได้บอกความจริงกับท่าน ดวงดาวเสียใจที่ถูกหลอกลวง แต่เมื่อเห็นแววตาที่จริงใจของอัคนี เธอก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่ ตาเฒ่าจันทราเห็นว่าความลับของอัคนีถูกเปิดเผยแล้ว เขาก็หัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่า ในที่สุดความจริงก็ปรากฏ คราวนี้ข้าจะเอาตะเกียงทองคำของข้าคืน ว่าแล้วตาเฒ่าจันทราก็ร่ายมนต์ดำ พุ่งเข้าโจมตีอัคนี เมื่อตาเฒ่าจันทราโจมตี อัคนีพยายามหลบหลีกอย่างสุดความสามารถ แต่พลังของมนต์ดำนั้นแข็งแกร่ง เกินกว่าที่เขาจะต้านทานได้ง่ายๆ ผู้คนในตลาดแตกตื่นวิ่งหนีกันโอลหม่าน จงมอบตะเกียงทองคำคืนมา ตาเฒ่าจันทราคำราม พลางร่ายมนต์เรียกสายฟ้าฟาดลงมาใกล้อัคนี ด้วยความตกใจ อัคนีเผลอไปสัมผัสแหวนทองคำโบราณที่เขาสวมไว้ ทันใดนั้นเอง เขาก็รู้สึกถึงพลังลึกลับบางอย่าง ไหลเวียนเข้าสู่ร่างกาย แม่น้ำทิพย์เห็นสถานการณ์คับขัน นางรีบเข้ามาขวางตาเฒ่าจันทรา ท่านอย่าทำร้ายเขาเลย ท่านต้องการอะไรกันแน่ ข้าต้องการตะเกียงทองคำ พลังของมันจะทำให้ข้าเป็นผู้มีอำนาจที่สุดในแผ่นดิน ตาเฒ่าจันทราตอบด้วยความโลภ ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปอย่างตึงเครียด ดวงดาวสังเกตเห็นปี่ไม้เก่าคร่ำครึอันหนึ่งห้อยอยู่ที่เอวของอัคนี เธอจำได้ว่าอัคนีเคยเล่าให้ฟังว่าปี่นี้คือ ปี่สุริยการ สิ่งของวิเศษที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเขา ว่ากันว่าเมื่อเป่าปี่นี้จะสามารถควบคุมลมและสภาพอากาศได้ อัคนีลองเป่าปี่นั่นสิ ดวงดาวตะโกนบอก อัคนีได้ยินดังนั้นก็นึกขึ้นได้ เขาหยิบปี่สุริยการขึ้นมาสูดลมหายใจลึกๆ แล้วเป่าปี่ด้วยความตั้งใจ ทันใดนั้นเองก็เกิดลมพายุหมุนรุนแรง พัดกระหน่ำไปทั่วตลาด ฝุ่นละอองฟุ้งกระจาย ตาเฒ่าจันทราเซถลาด้วยแรงลม มนต์ดำของเขาก็พลันสลายไป อานุภาพของปี่สุริยการ ทำให้ตาเฒ่าจันทราเสียหลัก อัคนีเห็นโอกาสจึงรีบคว้าตะเกียงทองคำไว้แน่น เจ้า เจ้ามีของวิเศษเช่นนี้ได้อย่างไร ตาเฒ่าจันทราตะโกนด้วยความตกใจ อัคนีไม่ตอบ เขาเป่าปี่สุริยการอีกครั้ง คราวนี้เขาตั้งใจที่จะควบคุมทิศทางของลม พายุหมุนพัดตาเฒ่าจันทรา ให้ลอยขึ้นไปในอากาศ ก่อนจะพัดพาเขาหายลับไปจากสายตาของผู้คน หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายในตลาดสงบลงอัคนี ดวงดาว และแม่น้ำทิพย์ได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ดวงดาวรู้สึกทึ่งในพลังของปีสุริยการ และสงสัยในพลังลึกลับที่อัคนีได้รับเมื่อสัมผัสแหวนทองคำโบราณ อัคนีเองก็สงสัยเช่นกัน เขาพิจารณาแหวนวงนั้นอย่างละเอียด มันเป็นแหวนทองคำเรียบๆ แต่มีลวดลายสลักเสลาที่ดูโบราณและมีพลังงานบางอย่างแผ่ออกมา ข้าเองก็ไม่แน่ใจว่าพลังนี้มาจากไหน อัคนีกล่าว แต่เมื่อข้าสัมผัสแหวน ข้ารู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างไหลเวียนเข้ามาในร่างกาย แม่น้ำทิพย์จ้องมองแหวนวงนั้นด้วยความสนใจ แหวนวงนี้ดูคุ้นตาเหมือนข้าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน นางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะอุทาน ข้าจำได้แล้ว นี่คือ แหวนแห่งพฤกษา ไอว่ากันว่าผู้ที่สวมแหวนนี้จะสามารถเข้าใจภาษาของพืชและสัตว์ได้ อัคนีและดวงดาวต่างก็ประหลาดใจกับความลับของแหวน อัคนีลองตั้งใจฟังเสียงใบไม้ที่ไหวตามลมและเสียงนกร้อง เขารู้สึกเหมือนเข้าใจความหมายของเสียงเหล่านั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในขณะนั้นเองแม่น้ำทิพย์ก็มีสีหน้ากังวล อัคนี เจ้าต้องระวังตัวให้มาก ตาเฒ่าจันทราไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆ เขาอาจจะกลับมาอีกครั้งเพื่อแย่งชิงตะเกียงทองคำไป แล้วเราจะทำอย่างไรดี อัคนีถามด้วยความกังวล พลังของตะเกียงทองคำนั้นยิ่งใหญ่ก็จริง แต่ก็อาจนำมาซึ่งอันตรายได้เช่นกัน แม่น้ำทิพย์กล่าวเตือน เจ้าต้องเรียนรู้วิธีควบคุมพลังของจินนี้ให้ดี และใช้มันในทางที่ถูกต้อง แม่น้ำทิพย์ยังได้เล่าถึงตำนานเกี่ยวกับตะเกียงทองคำ ว่ากันว่าผู้ที่ครอบครองตะเกียงด้วยจิตใจที่ชั่วร้าย จะถูกพลังของมันครอบงำและนำไปสู่ความหายนะ คำเตือนของแม่น้ำทิพย์ทำให้อัคนีเริ่มตระหนักถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ที่มาพร้อมกับการครอบครองตะเกียงทองคำ เขาต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังวิเศษนี้อย่างระมัดระวัง และเตรียมพร้อมรับมือกับอันตรายที่อาจจะมาถึง หลังจากได้รับคำเตือนจากแม่น้ำทิพย์ อัคนีตัดสินใจที่จะเรียนรู้วิธีควบคุมพลังของจินนี่อย่างจริงจัง เขาขอให้จินนี่สอนวิธีการใช้พรวิเศษต่างๆ และทำความเข้าใจข้อจำกัดของพลัง จินนี่ด้วยความซื่อสัตย์ก็ยินดีที่จะสอนอัคนีทุกอย่าง พวกเขาฝึกฝนการเคลื่อนย้ายสิ่งของ การแปลงกายและการใช้พลังอื่นๆอีกมากมาย อัคนีเป็นคนฉลาดและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เขาสามารถควบคุมพลังของจินนี่ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน อัคนีก็ใช้แหวนแห่งพฤกษาในการเรียนรู้ภาษาของธรรมชาติ เขาใช้เวลาอยู่ในสวนและป่าไม้ ฟังเสียงกระซิบของใบไม้และเสียงร้องของสัตว์ต่างๆ ทำให้เขาเข้าใจโลกธรรมชาติมากขึ้น และมีจิตใจที่อ่อนโยนขึ้น อัคนีและดวงดาวใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข ความรักของทั้งสองเติบโตขึ้นท่ามกลางความเข้าใจและความเชื่อใจ พวกเขาสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆ แต่ในเงามืด ตาเฒ่าจันทราที่ถูกพายุพัดพาไปไกล ได้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำลึกแห่งหนึ่ง ความโกรธแค้นที่ถูกอัคนีขัดขวางยังคงลุกโชนอยู่ในใจ เขาคิดหาวิธีที่จะแย่งชิงตะเกียงทองคำกลับคืนมา และวางแผนที่จะแก้แค้นอัคนีอย่างสาสม ตาเฒ่าจันทราได้พบกับสมุนเก่าแก่ของเขา ซึ่งเป็นนักเล่นกลอาคมที่มีความชำนาญในการปลอมแปลงตัว พวกเขาวางแผนที่จะแทรกซึมเข้าไปในวังของอัคนีด้วยการปลอมตัว และขโมยตะเกียงทองคำกลับคืนมา ตามแผนที่วางไว้ ตาเฒ่าจันทราและสมุนได้ปลอมตัวเป็นพ่อค้าเร่ เข้ามาในวังของอัคนีอย่างแนบเนียน พวกเขาสอดส่องหาโอกาสที่จะขโมยตะเกียงทองคำ ในขณะที่อัคนีกำลังสนทนากับดวงดาวในสวน ดวงดาวสังเกตเห็นพ่อค้าคนหนึ่งมีท่าทางลุกลี้ลุกลนผิดปกติ เธอรู้สึกสังหรณ์ใจบางอย่าง อัคนี ข้ารู้สึกว่าพ่อค้าคนนั้นดูแปลกๆ ดวงดาว กระซิบเตือน อัคนีใช้แหวนแห่งพฤกษาตั้งใจฟังเสียงรอบข้าง เขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกชั่วร้ายที่แฝงอยู่ในตัวพ่อค้าคนนั้น ทันใดนั้นเองพ่อค้าคนนั้นก็เผยร่างที่แท้จริงออกมา นั่นคือตาเฒ่าจันทรา ฮ่าฮ่าในที่สุด ข้าก็มาถึงตัวเจ้าแล้ว อัคนี ตาเฒ่าจันทราหัวเราะเสียงดัง พลางไร่มนต์ดำเข้าโจมตี อัคนีและดวงดาวหลบหลีกได้อย่างหวุดหวิดอัคนีรีบเรียกจินนี่ออกมาจากตะเกียงทองคำ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายได้เริ่มต้นขึ้น จินนี่ใช้พลังวิเศษต่อสู้กับมนต์ดำของตาเฒ่าจันทราอย่างดุเดือด อัคนีเองก็เป่าปี่สุริยการเรียกพายุลมแรงมาช่วยเสริมพลัง แต่ตาเฒ่าจันทราก็มีสมุนคอยช่วยเหลือ ทำให้การต่อสู้เป็นไปอย่างยากลำบาก ในที่สุด อัคนีก็ตัดสินใจใช้พลังทั้งหมดที่มี เขาสวมแหวนแห่งพฤกษา ตั้งจิตอธิษฐานขอพลังจากธรรมชาติ ทันใดนั้นเอง ต้นไม้ใบหญ้ารอบข้างก็เริ่มเคลื่อนไหว เถาวัลย์รัดร่างสมุนของตาเฒ่าจันทราไว้แน่น เมื่อสมุนถูกจับตัว ตาเฒ่าจันทราก็เสียเปรียบอัคนี ใช้โอกาสนี้เป่าปี่สุริยการครั้งสุดท้าย ด้วยพลังทั้งหมดที่มี พายุหมุนรุนแรงพัดพาร่างของตาเฒ่าจันทราลอยขึ้นไปในอากาศ ก่อนจะหายลับไปอย่างไร้ร่องรอยอีกครั้ง เมื่อภัยร้ายสิ้นสุดลง ความสงบสุขก็กลับคืนมาสู่วังของอัคนี อัคนีและดวงดาวครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไป อัคนีใช้พลังของตะเกียงทองคำและปี่สุริยการช่วยเหลือผู้คน และปกป้องอาณาจักรของเขาด้วยความเมตตา นิทานเรื่องอัคนีกับตะเกียงทองคำและมนต์เสน่ห์จันทรา จบลงด้วยความสุขและความหวัง สอนให้รู้ว่าปัญญา คุณธรรม และความรัก สามารถเอาชนะความชั่วร้าย และนำมาซึ่งความสุขนิรันดร์ได้